ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังเคลื่อนไหวรุนแรงนะคะ Ethereum นี่จ่อจุดสูงสุดเดิมเลย ส่วน Bitcoin ก็ทำสถิติใหม่ไปแล้ว สัญญาณพวกนี้กำลังบอกอะไรเราคะ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin101 กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ วันนี้เรามาสำรวจสถานการณ์ล่าสุดของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวหลักๆ กันค่ะ ทั้ง Bitcoin Ethereum XRP Solana แล้วก็ Sui มาดูกันค่ะว่าสัญญาณชีพของตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เริ่มที่ Bitcoin ก่อนเลยนะครับ ภาพรวมมุมมองตลาดตอนนี้ก็ถือว่าอยู่กลางๆครับ ไม่ได้ตื่นกลัวหรือโลภอะไรเป็นพิเศษ สัดส่วนความเห็นบวกต่อลบอยู่ที่ประมาณ 1.3 ต่อ 1 ก็เป็นภาวะปกติ ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีได้นะครับ เพราะตลาดมักจะเคลื่อนไหวสวนทางกับความคิดคนส่วนใหญ่
ค่ะ แล้วถ้าดูเรื่องการประเมินมูลค่าเทียบกับต้นทุนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ ตัวชี้วัด MVRV นะครับที่เอาไว้เทียบมูลค่าตลาดปัจจุบัน กับต้นทุนเฉลี่ยที่คนซื้อมาของ Bitcoin เนี่ย ถ้าดูระยะสั้น 30 วัน ผลตอบแทนเฉลี่ยยังใกล้ๆศูนย์ครับ บวกอยู่แค่ 1.7%ก็แสดงว่ายังมีพื้นที่สำหรับการปรับขึ้นในระยะสั้นได้อยู่
อืม แล้วระยะยาวล่ะคะ
แต่ถ้าระยะยาว 365 วัน อันนี้ผลตอบแทนเฉลี่ยค่อนข้างสูงครับ บวกไป 22%ก็ถือเป็นสัญญาณให้ต้องระมัดระวังมากขึ้นสำหรับการถือยาวๆนะครับ
ตัวเลขระยะยาวดูสูง แต่ระยะสั้นก็ยังไปได้ แล้วกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ที่เราเรียกว่า Whales อะค่ะ พวกที่ถือเหรียญเยอะๆเขาเคลื่อนไหวกันยังไงคะช่วงนี้
ถ้ามองภาพรวมระยะยาวนะครับ กลุ่มนี้ยังสะสมต่อเนื่องเลย กระเป๋าที่ถือ 10 ถึงหมื่น BTC เนี่ย ปีที่ผ่านมา Bitcoin เพิ่มขึ้นในกระเป๋าเหล่านี้ถึง 536,320 BTC เลยนะครับ
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าดูช่วงล่าสุด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีเทขายออกมาบ้างเหมือนกัน ประมาณ 30,000 BTC แต่ภาพรวมก็ยังดูแข็งแกร่งครับ แล้ววันล่าสุดก็เห็นกลับมาซื้อเพิ่มด้วยประมาณ 10,000 BTC
แล้วทางฝั่งกองทุน ETF ล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจไหม
มีครับ ช่วงเปลี่ยนเดือนกรกฎาสิงหา มีเงินไหลออกหนักเหมือนกัน แต่พอหลังจากนั้นเงินก็กลับเข้ามาใหม่ สอดคล้องกับราคาที่ฟื้นตัวขึ้นมา ซึ่งการขายทำกำไรหลังราคาแตะจุดสูงสุดใหม่แถวๆ123,000 ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ เกิดขึ้นได้
ฟังดูบิตคอยมีสัญญาณผสมผสมกันไปนะคะ แต่ Ethereum นี่ดูจะร้อนแรงชัดเจนกว่า
ใช่ครับ Ethereum นี่ร้อนแรงจริง แต่ที่น่าสนใจคือ มุมมองตลาดโดยรวมยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเต็มที่ครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ทั้งที่ราคาก็ขึ้นมาเยอะ
ก็น่าจะมาจากประสบการณ์เก่าๆนะครับ ที่พอราคาทะลุระดับนี้ไปทีไร มักจะตามมาด้วยการปรับตัวลงแรงๆ ความเชื่อมั่นจริง ๆ น่าจะกลับมา ถ้าผ่านจุดสูงสุดเดิมที่ประมาณ 4,800 ดอลลาร์ไปได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้ว MVRV ของ Ethereum เทียบกับ Bitcoin เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห สูงมากครับ MVRV ของ Ethereum นี่สูงทั้งระยะสั้นบวกไป 18%แล้วยิ่งระยะยาวนี่พุ่งไปถึงบวก 56%เลย เป็นระดับที่ไม่เห็นมาหลายปีแล้วครับ
แปลว่าอะไรคะเนี่ย
มันชี้ว่าคนที่ถืออยู่โดยเฉลี่ยตอนนี้มีกำไรที่ยังไม่ได้ขายสูงมากครับ ก็เพิ่มความเสี่ยงเรื่องการปรับฐานได้เหมือนกัน แม้ว่าราคามันก็ยังไปต่อได้อีกนะครับ
ค่ะ ความร้อนแรงไม่ได้มีแค่ Ethereum นะคะ XRP ก็มีสัญญาณที่ต้องจับตาเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องมูลค่า
ใช่ครับสำหรับ XRP ตัว MVRV ก็อยู่ระดับสูงเหมือนกัน บวก 42%อันนี้ก็ควรระมัดระวังในการซื้อขายระยะสั้นหน่อยครับ เพราะอาจจะผันผวนได้ แต่ถ้าเป็นมุมมองตลาดโดยรวมก็ยังปกตินะครับ ไม่ได้มีสัญญาณอะไรสุดโต่ง
แล้วทาง Solana ล่ะคะ ดูเงียบๆกว่าเพื่อนเลย
Solana นี่มุมมองตลาดอยู่กลางๆครับ ไม่ได้หวือหวาเท่า Ethereum แม้ว่าราคาจะขึ้นมา 16.5%ใน 10 วันนี้นะครับ แต่การที่ราคาขึ้นแบบไม่ค่อยมีใครสนใจมากนัก บางทีมันก็เป็นสัญญาณที่ดีได้เหมือนกันครับ
ปิดท้ายกันที่ซุยที่เหมือนจะมีข่าวดีเข้ามาช่วยนะคะ
ครับซุยเนี่ยเคยมีสัญญาณบวกมากๆตอนช่วงที่ราคาลงนะครับ น่าจะมาจากเรื่องการนำมาใช้ในภาคธุรกิจจริง ๆ พวก Treasury แล้วก็มีเรื่อง Grayscale เข้ามาสนับสนุนด้วย แต่ปัจจุบันมุมมองตลาดก็กลับมากลางๆครับ ค่อนไปทางบวกนิดหน่อย
สรุปภาพรวมตอนนี้ตลาดก็ดูมีหลายสัญญาณปนๆกันไปนะคะ ทั้งคึกคักมูลค่าก็สูง รายใหญ่ก็เก็บของแต่รายย่อยบางส่วนก็ยังลังเล
ครับผม ตอนนี้ Ethereum กลายเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยครับ ที่ต้องจับตาดูว่าจะทำสถิติใหม่ได้ไหม เพราะมันจะส่งผลต่อทิศทางของ altcoins ตัวอื่น ๆ ด้วยแน่นอนครับ
ค่ะ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ติดตามเรื่องราวและความเคลื่อนไหวในโลกการลงทุนดิจิทัลกันต่อได้ที่ Coin101 ค่ะ